ตามที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ประกาศให้วันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก ประจำปีการศึกษา 2563 โดยโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่จัดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก สำหรับการจัดสอบในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้กราบอาราธนา พระมหาดร.นพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดสอบธรรมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ของวัดพระธรรมกาย ได้ไปร่วมจัดสอบในครั้งนี้ด้วย สำหรับโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง 1 มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา เข้าร่วมสอบจำนวนทั้งสิ้น 1,171 คน ซึ่งทางโรงเรียนยังสนับสนุนให้ข้าราชการครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมสอบอีกด้วย นอกจากจะเป็นการจัดสอบเพื่อวัดความรู้ ทางโรงเรียนยังมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีคุณธรรมในจิตใจ และยังเป็นการส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน อีกทั้งผู้เรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศีลห้า รวมถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะส่งผลให้การดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม เติบโตเป็นเยาวชนคนเก่งและดีของประเทศชาติสืบต่อไป
ค่ะวัตถุประสงค์ของการที่โรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1นะคะได้สนับสนุนให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงคุณครูทุกท่านเข้าร่วมการสอบธรรมศึกษาเพื่อที่จะมุ่งเน้นให้ครูนักเรียนและบุคลากรทุกท่านนะคะได้มีคุณธรรมในจิตใจรวมถึงเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ยังคงดำรงอยู่ตราบนานค่ะ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1รวมถึงบุคลากรทางการศึกษานะคะแล้วก็ครูนะคะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ มีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจนะคะซึ่ง ทำให้โรงเรียนนะคะไม่มีความยุ่งยากหรือมีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้ดำรงอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ประพฤติตนใน ศีลห้าอย่างเคร่งครัดค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคณาจารย์แล้วก็รวมถึงพระอาจารย์นะคะของวัดพระธรรมกายนะคะที่ท่านได้ให้ความกรุณามาสอนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1ตลอดปีการศึกษารวมถึงในเรื่องของการคุมสอบแล้วก็ในเรื่องของการจัดการการดำเนินการสอบธรรมศึกษาสนามหลวงนะคะให้ลุล่วงไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลากว่า5ปีแล้วนะคะที่โรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1ได้รับความกรุณาจากท่านพระอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านได้มาช่วยเหลือในเรื่องของดำเนินการสอบทั้งหมดค่ะ